นี่เป็นเคสนวดผลักสิวอุดตันนะคะ นวดเคสนวดผลักสิวอุดตันนี่คือสิวที่ผลักออกมานะคะจะเป็นเม็ดอย่างนี้นะคะ นะคะ นี่คือสิวที่ออกมาจากผิวนะคะจะไม่มีรอยแดงจะไม่มีเจ็บนะคะอันนี้คือเม็ดสิวนะคะ นี่มาดูซีกหนึ่ง โทษนะ คะอันนี้คือเม็ดสิวที่ออกมาจากผิวนะคะ นี่เป็นการนวดที่จะไม่มีเจ็บไม่มีรอยแดงไม่ต้องกดแต่จะออกมาหมดทั้งหน้าแบบนี้เลยนะคะ นะคะอันนี้ตรงบริเวณจมูกนะคะ เนี่ยจะออกมาเยอะมากนะคะสิวเซียนอะไรจะออกทั้งหมดใครสนใจใช้บริการนะคะคนที่เป็นสิวอุดตันนะคะสิวอักเสบหรือว่าดีท็อกใบหน้านะ เชิญได้นะคะที่บ้านเฟื่องฟ้าสปาชุมพรนะคะพิกัดปากน้ำหลังสวนหรือว่าสามารถนัด Delivery ได้นะคะ นี่สิวที่ออกมา สวยนะแม่